Carrie สาวสยอง หนังสยองที่สร้างจากนวนิยายเรื่องแรกของ Stephen King แฟนหนังสยองขวัญคงรู้จักกับผลงานเรื่องนี้ เป็นหนังแนวสยองขวัญปนดราม่า โดยสร้างมาจากนวนิยายเรื่องแรกของ Stephen King ในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แถมยังได้รับการคัดเลือกเป็น Book of the Century และยังได้นำมาสร้างเป็นหนังถึง สอง เวอร์ชันด้วยกัน คือเวอร์ชันแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก และเวอร์ชันรีเมคในปีคศ สองพันสิบสาม โดยเรื่องราวจะถูกเล่าผ่านแคลรี่ไวท์เด็กสาวที่อ่อนแอที่เติบโตมากับแม่ ผู้ที่เคร่งศาสนาและมีปัญหาทางจิต โดยแคลรี่มักจะถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งนะครับ และบูลลี่อยู่เป็นประจำ จนเมื่อถึงงาน prom วันสุดท้ายในรั้วโรงเรียน แคลรี่ได้เจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่าฝันร้าย และเธอมีพลังจิตพร้อมที่จะสำแดงฤทธิ์เดชออกมา ด้วยการระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นอยู่ในใจทุกอย่างออกมา จนกลายมาเป็นปีศาจที่น่ากลัว บอกเลยว่าผลที่ตามมานั้นโคตรสยองเลยทีเดียว ซึ่งแคลรี่เป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ได้มีแต่ความบันเทิงแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ยังสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมอีกด้วย ทั้งเรื่องการเลี้ยงดูของครอบครัว รวมไปถึงการถูกสังคมกลั่นแกล้ง เยาะเย้ยถากถาง จนนำไปสู่บทสรุปที่คาดไม่ถึง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรู้บทสรุปของเรื่องราวว่าจะเป็นยังไง ต้องตามไปดูกันให้ได้นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ในเวอร์ชันปี สองพันสิบสาม สามารถรับชมได้ทาง Netflix เลยนะครับ